สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เจอกับผมจัดทีมาครับ นี่คือรายการฮอร์โมนโฮมรูมซีซั่น2รายการเดียวที่เข้าใจทุกปัญหาของวัยรุ่นนะฮะ แนะนำรายการกันก่อนนะฮะ เพราะวันนี้เรามาเจอกันเทปแรกครับฮอร์โมนโฮมรูมซีซั่น2เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปตามโรงเรียนต่างๆ แล้วก็แน่นอนครับ ไปถึงโรงเรียนเราจะไปตั้งวงเสวนาอย่างมีสาระ เกี่ยวกับปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับวัยรุ่นครับ เราจะตั้ง topic กันแต่ละสัปดาห์แต่ละโรงเรียน ซึ่งวันนี้โรงเรียนแรกสัปดาห์แรก topic ของเราก็คือวัยรุ่นว้าวุ่นตามละคร วัยรุ่นดูละครแล้วมีพฤติกรรมเลียนแบบละครจริงหรือไม่วันนี้ได้คุยกันแน่นอน และที่สำคัญครับ เราจะคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้าน เราจะคุยกันกับผู้กำกับ คุยกันกับโปรดิวเซอร์แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะคุยกันกับนักแสดงจากฮอร์โมนทั้งซีซั่นแรกแล้วก็ซีซั่นที่ 2 ด้วย ทั้งหมดทั้งปวงนี้เจอกันแน่นอนกับฮอร์โมนโฮมรูมซีซั่น2และที่แรกครับ ผมอยู่ที่โรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสน แล้วรายการของเราครับมาที่โรงเรียนแต่ละโรงเรียนก็จะมาตามหาของดีของเด็ดของแต่ละโรงเรียน ซึ่งที่นี่เขาเด็ดเรื่องวงดนตรีลูกทุ่ง ตามไปดูเลยดีกว่าว่าวงดนตรีลูกทุ่งอยู่ตรงไหนผมนัดเขาไว้ที่โรงอาหารตามมาครับ
ตามพี่จัดไปเลยครับ มาโรงเรียนแรกก็ทำเอาพี่จัดเนี่ยเหงื่อตก แดดก็แรง ลมก็ไม่มี โรงเรียนก็กว้างกว้าง โรงอาหารก็หาไม่เจออีก เห็นแล้วเหนื่อยแทนพี่จัดจริง ๆ ครับ
เพราะไปโรงอาหารมาปะครับโรงอาหารอยู่ไหนอะฮะ เนี่ยครับตรงไปแล้วครับขวานี่เลยนะ โอเคโอเคโอเคครับไปส่งหน่อยได้ไหมครับ ไปส่งได้ไหมขอไปโรงอาหารก่อนแป๊บนึงนะครับไปเลย
เป็นโชคดีของพี่จัดที่มีนักเรียนใจดีพาส่งไปถึงโรงอาหารกันเลยทีเดียว
โอเค ไปโรงอาหาร อ๋อตรงนี้เหรอ และแล้วตอนนี้ครับหลังจากที่เดินทางมายาวไกลมากผมก็ค้นพบแล้วว่าโรงอาหารอยู่ตรงไหนและข้างหลังผมรู้สึกว่ากำลังจะเล่นดนตรีกันอยู่ เราลองไปดูกันครับว่าใช่วงลูกทุ่งหรือเปล่าสวัสดีครับสวัสดีครับได้ข่าวว่าวงลูกทุ่งที่นี่เป็นแบบ เขาเรียกว่าวงลูกทุ่งชื่อดังใช่ไหมฮะ ถูก
ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณนั้นถูกไหมครับ
ค่ะประมาณนั้นค่ะ
แล้วซ้อมกันเนี่ยปกติแล้วใช้เวลาว่างหลังจากเลิกเรียนหรือว่ายังไงฮะ
หลังจากเลิกเรียนครับ
ถ้าจะให้สอนร้องเนี่ยอย่างสอนพี่จัดลองร้องสักท่อนหนึ่งได้ไหมครับ
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า
ลูกคอน้อง10 ชั้นขนาดเนี้ยพี่จัดจะไหวไหมเนี่ย
ลูกเอ๋ยนอนเถอะนอนเสียเจ้า
ร้องเพลงก็น่าจะไม่รอดนะครับ ขอเปลี่ยนเป็นเต้นแทนก็แล้วกัน
เป็นท่า basic ที่วงลูกทุ่งทุกวงต้องเต้นเอาแบบง่ายๆ
1 2 3 4 5 6 7 8
อ๋อ1 2 3 4 5 6 7 8มันแบบ มีแบบเหนือยากกว่านี้ไหมมีไหมอ่ะ
โอ้โห เล่นขอท่า advance กว่านี้ พี่จัดเจอของดีเข้าแล้วล่ะครับ
7 8 1 2 3 4 5 6 7
แหมพี่จัดถึงกับอึ้งขอแพ้บายขอไปนั่งดูโชว์เต็มๆของวงดนตรีลูกทุ่งมัธยมฐานบินกำแพงแสนดีกว่าครับ เด้งหน้าเด้งหลังฉีกขาสะบัดแขนกันเต็มที่สมแล้วที่เป็นวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสนเห็นแล้วอยากจะไปเต้นด้วยจริงๆแต่ตอนนี้ได้เวลาไปฟังความคิดเห็นของนักเรียนโรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสนในหัวข้อวัยรุ่นว้าวุ่นตามละครว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ
ค่ะที่ถามว่าวัยรุ่นว้าวุ่นตามละครนะคะสำหรับหนูคิดว่าหนูอาจจะทำตามบ้างเพราะว่าบางบทบาทเป็นบทบาทที่เราชอบแล้วอาจจะทำตามบ้าง
หนูไม่เลียนแบบละครค่ะดูตอนที่ฉากตบกันหนูรู้ว่ามันไม่ดีหนูก็เลยไม่ทำตาม
ว้าวุ่นแต่ว่าไม่ลอกเลียนแบบค่ะบางตอนมันไม่ดีแล้วก็เอาไว้เป็นข้อคิดแล้วก็ไม่เอาเป็นแบบอย่าง
แต่ละบุคคลไม่เหมือนกันครับอย่างพวกผมเนี่ยไม่ได้บ้าเลยก็แค่ดูตามกระแส ดูเพื่อความบันเทิง
ละครทุกเรื่องนะครับมีข้อคิดให้เราคิดนะครับสามารถย้อนดูตัวเองได้นะครับการที่เราจะตามเขาเราควรจะตามสิ่งดีๆนะครับไม่ควรตามแบบว่าตามกระแสเพื่อเพื่อนเพื่อนตามเพื่อนชอบเราก็ไม่ควรทำอย่างนั้นครับ
ก็แล้วแต่คนครับแล้วแต่ว่าใครดูแล้วทำตามอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ฟังความคิดเห็นของน้องๆในโรงเรียนกันไปแล้วช่วงหน้าได้เวลามาเคลียร์ปัญหาคาใจวัยรุ่นกับวัยว้าวุ่นตัวจริงเสียงจริงอดใจรอสักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดย โฟมล้างหน้ากานิเย่เพียวแอคทีฟ ยำยำครับเต็มๆรสสุกี้ทะเลปลาหมึกเน้นๆไข่เน้นๆเส้นแบนเหนียวนุ่ม สนับสนุนโดย โฟมล้างหน้ากานิเย่เพียวแอคทีฟ ยำยำครับเต็มๆรสสุกี้ทะเลปลาหมึกเน้นๆไข่เน้นๆเส้นแบนเหนียวนุ่ม ในช่วงที่แล้วเราได้พาคุณผู้ชมไปดูวงดนตรีลูกทุ่งสุดสดิ้งกันแล้ว ช่วงนี้ได้เวลาเคลียร์ปัญหาคาใจวัยรุ่น กับกองทัพวัยว้าวุ่น ที่มาบุกห้องโฮมรูมของโรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสน ทั้งพี่ยงทรงยศโปรดิวเซอร์ พี่ปิงเกรียงไกรผู้กำกับ ตัวเศรษฐวุฒิมาร์ชจุฑาวุฒิ ปันปันสุทัตตา เบลเขมิสรา ฝนสนันทชัดก้าวสุภัสรา และวิทยากรพิเศษ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นานัททันวงศ์บ้านดู อาจารย์ประจำภาควิชาสื่อสารมวลชน คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รายงานตัวกันครบแล้ว ตอนนี้ได้เวลาเคลียร์ปัญหาวัยรุ่นในหัวข้อ วัยรุ่นว้าวุ่นตามละครไปชมกันครับ
เอาละครับเราคุยกันในวันนี้นะครับวัยรุ่นว้าวุ่นตามละครใช้คำว่าวัยรุ่นว้าวุ่นตามละครก็ต้องถามอาจารย์ก่อนเลยดีกว่าครับ คือวัยรุ่นว้าวุ่นตามละครอยากถามอาจารย์ตรงที่ว่าทุกวันนี้เนี่ย มันมีสื่อเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยแต่ถามว่าทำไมสื่อโทรทัศน์ยังเป็นสื่อที่ทรงอิทธิพลต่อน้องๆวัยรุ่นอยู่
จริงๆ ทางพี่ยงพี่ปิงรู้ดีที่สุด ว่าทำไมมันดูแล้วมันถึงว้าวุ่น
นะฮะ
ไม่ต้องวัยรุ่นหรอก
ครับ
ภรรยาผมก็เป็น
อ๋อเหรอฮะ ดูฮอร์โมนแล้วว้าวุ่นเลยเหรอ
ว้าวุ่น ลำบากผม
<laughs>
คือ
อาจารย์หมายถึงดูแล้วพลุ่งพล่านใช่ไหมฮะ
พุ่งพลาดเลย
พูดว่าเลยฮะ
ไม่ได้นอนเลย
ไม่อ๋อไม่ได้นอนเลย
ครับ จะดูอย่างเดียว
อืมเออ
โอเคเพราะนั้นไม่ใช่เพราะนั้นพวกเราไม่ต้องตกใจพวกเราไม่ได้ผิดปกติที่ว้าวุ่น
ครับ
นะครับมันว้าวุ่นทุกวัยเลยอ่ะ
ครับผมครับผม
นะครับแม้แต่ในเรื่องพ่อแม่เขาก็ว้าวุ่นเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมลูกหนีออกไปเที่ยว
ฮะ
นะครับทีนี้ทำไมสื่อมันถึง เรียกว่ามีอิทธิพล นะพวกที่เรียนนิเทศศาสตร์ก่อนเป็นผู้กำกับเขาบอกภาพหนึ่งเนี่ยโอ้มันพูดได้108 1,009 ประการเห็นภาพหนึ่งปุ๊บพวกเราเคยไหมนั่งดูรูปแฟนแล้วแบบเฮ้ยดูไปแล้วแบบอินน้ำตาไหลแค่ภาพเดียว
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะนั้นโอ้ถ้าเป็นละครมันผูกเป็นเรื่องเป็นราวมี acting มีอะไรต่างๆนี่โอ้มันยิ่งแบบโดน
อ๋อ ครับครับ
มันยิ่งโดนนะครับอันนี้เป็นสาเหตุง่ายๆเลยที่ว่าทำไมภาพหนึ่งเวลาเราเกิดความประทับใจเนาะ
อืม
ฉากที่มันมีมิตรภาพระหว่างเพื่อน
อืม
นะการช่วยเหลือซึ่งกันและกันตรงนี้มันไปโดนปุ๊บตรงนี้มันเป็นพอยที่เกิดขึ้น ว้าวุ่นได้ตลอด
อ๋อพอยหลักใช่ไหมฮะ
อันนี้ พอยหลักเป็นเรื่องของภาพ
สมมติมีอดีตเกี่ยวกับเรื่องความรักแล้วมีภาพแฟนเก่าอย่างเงี้ยแค่ดูภาพแฟนเก่าก็น้ำตาไหลแล้วถูกต้องปะถูกต้อง
ใช่
โอ้เนอะมีประสบการณ์เนอะมีประสบการณ์
นั่นแหละครับพยักหน้าเป็นแถวเลย
คราวนี้ พอดูเป็นภาพเคลื่อนไหวผมก็เลยยิ่งอินกันไปใหญ่
ใช่
ยิ่งว้าวุ่นกันไปใหญ่เลยอืม
นะมีเพลงเข้ามามีอะไรเข้ามาปุ๊บ
อ๋อ
มันบิ้วเลยทีนี้นะครับ
ครับผม
แบบเพลงเข้ามาตรงติ้งตรงนี้ปุ๊บ
อืม
ตอนแรกดูอยู่เฉยๆพอเพลงมันเข้ามาปุ๊บไปเลยทีนี้น้ำตาบ่อน้ำตาแตกเลยใช่ไหมครับประมาณนั้น
ไปกันใหญ่ ครับผมนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำไมละครถึงเป็นสื่อที่ทรงอิทธิพลคือไม่ว่าละครจะฉายที่ไหนก็ตามนะฮะอันนี้รวมทั้งหมดนะฮะไม่ว่าน้องจะดูจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าดูจากหน้าจอทีวีแต่พอมันเป็นละครปุ๊บเนี่ย มันอาจทำให้เราว้าวุ่นตามได้คราวนี้ถามโปรดิวเซอร์ดีกว่าฮะถามพี่ยงดีกว่าครับ
ครับ ครับ
คิดว่า วัยรุ่นว้าวุ่นตามละครพี่ยงคิดว่าจริงไหมฮะที่เวลาวัยรุ่นดูละครแล้วเขามีสิทธิ์ที่เขาจะเลียนแบบพฤติกรรมได้
พี่คิดว่าจริงๆละครมีอิทธิพลต่อคนดู
อ่าฮะ
หมายถึงว่า หมายถึงทุกเพศทุกวัยด้วยไม่จำเป็นต้องเป็นวัยรุ่นเพียงแต่ว่าวัยรุ่นมันเป็นวัยที่กำลังค้นหาตัวเอง
ครับ ครับ
อาจจะมีทำให้สื่อต่างๆมีอิทธิพลต่อตัวเขามากมากหน่อยครับ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
แต่ทีนี้มันจะนำไปสู่การเลียนแบบหรือเปล่าพี่ว่าอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของ เด็กวัยรุ่นแต่ละคนแล้วด้วยว่าพื้นฐานทางสังคมหมายถึงว่าความคิด
อืม
background ทางครอบครัวของเขา จะนำพาเขาไปสู่แบบคือมันมีเด็กหลายคนที่เราพี่ก็เชื่อว่าตอนซีซั่นหนึ่งมันมีเด็กหลายคนที่พอดูปุ๊บรู้สึกว่าการกระทำของตัวละครหลายๆตัวมันดูเท่ทั้งที่เขาทำไม่ดี
อืม อ่า อ่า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 
อะไรแบบนี้พี่เชื่อนะว่ามีแบบนั้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าเด็กหลายคนที่มองว่าการกระทำเหล่านั้นมันไม่ดีไอ้ที่มันดูเท่นั่นน่ะเขาจะอยากทำตาม
อ่า อ่า
เช่นหลายคนอาจจะรู้สึกว่าชอบสไปซ์แต่ไม่ได้อยากเป็นแบบสไปซ์ก็ได้นี่
เออ
อันนั้นพี่เชื่อว่ามีแต่ว่าก็เชื่ออีกเหมือนกันว่าก็จะมีเด็กหลายคนที่คิดว่าการทำแบบสไปซ์มันไม่ผิดอะไร
อืม
ถามว่ามีอิทธิพลไหมพี่ก็เชื่อว่ามันมีอิทธิพลนะแต่ว่า มันจะมีอิทธิพลในทางให้เด็กทำตามหรือให้เด็กได้คิดเรียนรู้แล้วไม่ทำตามพี่ว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของแต่ละคนด้วยครับ
ครับ นะฮะถามพี่ปิงบ้างครับแต่ในฐานะพี่ปิงเป็นผู้กำกับ
ครับ ครับ
แล้วก็ลงดูแลเกี่ยวกับเรื่องบทดูแลเกี่ยวกับเรื่องโน่นนี่นั่นมีไหมฮะกรณีศึกษากรณีตัวอย่างที่อยากจะเล่าให้น้องๆฟังอะว่าเป็นพฤติกรรมที่แบบเลียนแบบมาจากละครเป็นพฤติกรรมที่เลียนแบบมาจากสิ่งที่เราไปดูมาแล้วมันพีคหรือว่าอะไรแบบนี้พอมีไหม
จริงๆ จริงๆมันมีอยู่เรื่อยๆเลยนะครับเวลาแบบไปนั่งคุยกันในวงเขียนบทอะไรเงี้ยมันจะมีคนชอบเอามาแชร์เล่าให้ฟังอะไรเงี้ยอย่างพี่ทีมเขียนบทคนหนึงก็มาแชร์ว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่พี่เขาเป็นแอร์โฮสเตส
เออ เออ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  อ่าอ่า ครับ
แล้วเขาก็จะแชร์ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นผู้โดยสารขึ้นมาบนเครื่องอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วเขาจะพูดจาเหมือนนางร้ายในละครตลอดเวลาฮะ
เหรอ
บอกว่าน้ำ คือจะขอน้ำแค่นี้บอกขอน้ำหน่อยนะคะก็ได้ไงบอก
เออ
น้ำสิ
อื
น้ำอยู่ไหน
ม
ทำไมเอามาให้แค่เนี้ยแล้วแบบจิกๆแบบเหมือนนางร้ายในละครเลยอะไรเงี้ยฮะใช่แล้วก็เอาแต่ใจตัวเองคือเหมือนวิถีชีวิตเขาเป็นนางร้ายในละครเหมือนเล่นละครอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
เหรอเหรอเหรอ อ๋อสวมบทอยู่ตลอดเวลา
ใช่จนพี่เขาก็สงสัยเหมือนกันว่า มึงเป็นอะไรมากหรือเปล่า
<laughs> แล้วเป็นไปแบบนั้นตลอดทั้งไฟลท์
เออใช่ฮะแล้วเขามาวีนเหวี่ยงใส่พี่คนนี้ด้วยอะไรเงี้ยพี่ที่เป็นทีมเขียนบทคนนี้เขาก็เลยจำ
อ๋อ กาแฟหวานน้อยก็เหวี่ยงก็วีนเอาน้ำตาลมาอีก
เออหมดเลยมาทุกอย่าง
ทำไมใส่ให้แค่นี้เนี่ย ลงไปซื้ออ้อยมาให้ฉันเลยนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ผมว่าอันนี้ก็หนักเกินไป
อ๋อหนักเกินไป
แต่ประมาณนี้คือเขาก็บอกว่ามันแบบจัดจ้านมากเลยจนแบบไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเหมือนอยู่ในละครตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยฮะคือมันก็ทำให้เราสงสัยเหมือนกันว่า ปกติชีวิตอยู่บ้านเขาคุยกับแม่เขาคุยอย่างนี้จริงๆเหรอคือเราสงสัยเหมือนกันนะแบบแม่วันนี้มีอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ หรือเปล่าเราก็สงสัย
จริงๆเนอะ
ครับ
มันคราวนี้ถามนักแสดงครับ ถามใครดีถามปันปันแล้วกันนะฮะคิดว่าสิ่งที่เราแสดงไปเนี่ย มันมีผลต่อคนดูไหมฮะ
เอาจริงแล้วรู้สึกว่าตัวละครเต้ยนะคะ น่าจะเป็นตัวแทนของเด็กผู้หญิงหลาย ๆ คนนะคะ
ครับ
ใช่ที่รู้สึกว่าทำไมต้องมีผู้หญิงคนอื่นเนี่ยมาหมั่นไส้เราอยู่ๆก็มาไม่ชอบเราเราไม่ได้ทำอะไรนี่ก็น่าจะแบบมี connection อะไรระหว่างตัวละครกับทุกคนนะคะ
มีท่านอื่นไหมครับใครมีกรณีศึกษามีแบบเพื่อนคนไหนที่มีพฤติกรรมเลียนแบบหรือว่าตัวเราเองคิดว่าตัวละครไหนที่ เราดูละครมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วรู้สึกเฮ้ยมันมีอิทธิพลต่อตัวเรา
ตัวละครทีมีอิทธิพลกับตัวไหม
ตัวละครทีวี
ก็มีนะ
ไม่มี
มีในแง่ไหน
ผมว่ามีในแง่เรื่องมุมมองความรักฮะที่ว่า รักใครก็ได้อะไม่เกี่ยวกับเพศอะ น่ารักใครก็ได้
เดี๋ยวนะ
คราวนี้นักแสดงแต่ละคนจะรู้สึกอย่างไรถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราไปค้นพบว่ามีคนดูคนหนึ่งเขาชื่นชอบเราบ้างจนกระทั่งเลียนแบบเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแสดงในละครไปครับเริ่มต้นจากมาร์ชก่อนก็ได้
ครับก็ คือผมว่าทุกตัวละครในฮอร์โมนมันมีทั้งแง่ดีและแง่ไม่ดี
ครับ
คือมันเหมือนเรื่องราวของตัวละครนั้นอ่ะเขาเหมือนเป็นการลองผิดลองถูกเพื่อเป็นตัวอย่าง ให้วัยรุ่นได้ดูแล้ว ซึ่งถ้าอันไหนเขาทำไม่ดีไปแล้วผลที่ตามมามันแบบว่ามันไม่ดีอ่ะถ้าอันนั้นเขาไปเลียนแบบตามอ่ะอันนั้นก็จะรู้สึกว่าเราก็แสดงให้ดูแล้วว่ามันผลที่ไม่ดีมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาเลียนแบบส่วนดีส่วนที่ ตัวละครตัวนั้นทำแล้วแบบได้รับผลที่ดีๆตามมาอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะดีใจว่าเขาเห็นตัวละครเราเป็นแบบอย่างอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ครับ
ครับผมเบลหน่อยไหมครับเบลหน่อยไหมครับ
ค่ะก็รู้สึกดีนะคะถ้าสมมติมีคนแบบมาเลียนแบบใน character ในฮอร์โมนแต่ว่าก็ต้องเลียนแบบในข้อที่ดีดีกว่าอย่าเลียนแบบในข้อที่ไม่ดีดีกว่าแล้วก็เห็นด้วยกับพี่มาร์ชหมดเลย
ครับผมครับผมก้าวบ้างไหมครับก้าวบ้างไหมครับ เพราะตัวละครของเราต้องถือว่ามีอิทธิพลนะฮะ
ใช่ก็จะเห็นแบบน้องๆแต่ละคนจะทำผมตามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านิสัยอาจจะไม่เหมือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจนะแบบว่าสไปนำเทรนแบบทำผมตามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าถ้านิสัยก็ ดูผลลัพธ์แล้วเนาะก็อย่าเลียนแบบนะคะ
โอเคโอเคครับอ้าวน้องฝนครับเชิญครับ
หนูว่าตัวละครแต่ละตัวมันก็มาจากชีวิตวัยรุ่นจริงๆอะค่ะ บางทีมันอาจจะแค่แบบเอ้ยชีวิตเราไปเหมือนชีวิตเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าสมมุติว่าน้องเขาไม่ได้เป็นคนแบบดาวอยู่แล้วแล้วแบบมันเลียนแบบในบางมุมอย่างเช่นแบบอาจจะคบคนแบบผ่านๆแบบไม่ค่อยรู้จักดี อันนี้ก็คิดว่าไม่แนะนำแต่ถ้าแบบรักครอบครัวรักเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ดีใจด้วยค่ะ
ครับผมนะหยิบส่วนที่ดีของแต่ละตัวละคร คราวนี้เรามามองย้อนกลับกันบ้างแล้วอยากถามเรียนถามอาจารย์ครับ จริงๆแล้ว ไม่ใช่คนดูหรอกที่เลียนแบบละครหรือตัวละคร แต่ไอ้ละครหรือตัวละครเนี่ยเขียนมาจากชีวิตของคนจริงๆต่างหากอาจารย์คิดว่าเรื่องนี้เป็นยังไงฮะ
จริงๆต้องถามยงกับปิงเขานะแต่โดยส่วนตัวนี่คือใช่เลยแหละ
ครับ
ใช่ไหมอยู่ดีเรามานั่งเขียนบท มันต้องคิดเฮ้ยเพื่อนเราไอ้คนนี้มันมีปัญหาไงโอ้ยมันทะเลาะกับแฟนมาแล้วก็นั่นแหละก็เอาเขา มาวางพล็อตมาอะไรต่างๆ character ต่างๆนี่ มาจากนั่นแหละผมคิดว่าผสมผสานกันแหละ two way two way
ครับผม
สองทางคิดมาด้วยแล้วเอาของจริงมาเชื่อมด้วยเพราะว่ามันต้องมีความสมจริงนะว่าไม่ใช่ดูแล้วแบบ เดี๋ยวนี้พวกเราไม่ใช่แบบว่าดูอะไรก็เชื่อหมดเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมคนดูดูบอกโอ้ย fake ว่ะไม่ดูแล้วใช่ไหมมันต้องมีความแบบเฮ้ยนี่มันใช่เลยเนี่ยเหมือนที่เมื่อกี้บอกดูไปมันก็โดนเมื่อวานเพิ่งทะเลาะกับเพื่อนเมื่อวานเพิ่งทะเลาะกับแม่เมื่อวานเพิ่งไปยืมตังค์เพื่อนเมื่อวานเพื่อนเพิ่งเบี้ยวตังค์ที่ยืมอะไรเงี้ยแบบมันเป็นเรื่องที่แบบ <laughs> มันเป็นเรื่องที่แบบ แชร์กันนะเพราะฉะนั้นเวลาปิงเขียนบทปิงก็ต้องนึกเวลาบางทีมันตันใช่ไหมไม่รู้จะเขียนยังไงละ
ครับ
อย่างเมื่อกี้มันเรื่องแอร์ เรื่องแอร์นี่ก็แบบนั่นแหละเฮ้ยเอา character นี่มาใส่ซิ
เนาะ
นะพล็อตต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้น อย่าไปคิดว่า ละครแต่จริงๆคือว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ผู้กำกับกับคนเขียนบทเนี่ยเขาเอามาประติดประต่อกันให้มัน
น่าสนใจขึ้น
ให้มันสอนอะไรเราได้เหมือนที่น้องๆพูดเมื่อกี้ครับว่าดูแล้วแบบว่าเราหยิบตัวไหนมาเป็นตัวอย่างได้จริงๆตั้งใจที่จะบอกว่าเหมือนกันว่าเวลาเราดูหนังเนี่ยดูยาวๆอย่างดูฮอร์โมนของพี่เขาเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งดูปุ๊บแล้วแบบเฮ้ย ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปทำตามเลยไม่ใช่เฮ้ย มันต้องรอดูจนจบ
รอจนได้รับผลยังไงด้วย
ตัวละครตัวนี้มันทำตรงนี้มันส่งผลยังไงในวันหน้า เพราะนั้นแบบดูแล้วแบบต้องค่อยๆกรองไปนะวันนี้มันมีทั้งแบบส่งผลเร็วส่งผลกรรมติดจรวดหรือแบบกรรมในบั้นปลายเพราะนั้นตัวละครเราดูไปแล้วเราค่อยๆติดตามเนี่ยคิดว่าตรงนี้มันจะทำให้พวกเราแบบ เรียนรู้ไปกับ <coughs> ละคร จริงๆไม่ใช่ละครเรียนรู้ไปกับชีวิตจริงที่เขาเอามาจำลองเป็นละคร
ครับผม
นะอันนั้น
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ดูจบปุ๊บ4 ทุ่มปุ๊บ5 ทุ่มออกจากบ้านกันหมดเลยทั้งโรงเรียน นัดกันมาทำตามฮอร์โมนอย่างนี้ไม่ใช่ต้องรอให้ทุกอย่างมันตกตะกอนก่อนด้วย
เป็นการเสวนาอย่างมีสาระแบบเมามันกันสุดๆช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้ามาเคลียร์ปัญหาวัยรุ่นกันต่อวัยว้าวุ่นอดใจรอแป๊บเดียว สนับสนุนโดยชุดนักเรียนคาสัน Hormones Collection Be Nice ผลิตภัณฑ์ดูแลจุดซ่อนเร้น ส่งต่อความสดชื่นรับวัยสาว Zoomer X Life Unblocked แสบสันมันนอกกรอบ สนับสนุนโดย Zoomer X Life Unblocked แสบสันมันนอกกรอบ ชุดนักเรียนคาสัน Hormones Collection Be Nice ผลิตภัณฑ์ดูแลจุดซ่อนเร้น ส่งต่อความสดชื่นรับวัยสาว กลับเข้าสู่รายการ Hormones Homeroom ซีซั่น2 ช่วงที่แล้วได้เคลียร์ปัญหาวัยรุ่นในหัวข้อ วัยรุ่นว้าวุ่นตามละคร กับกองทัพวัยว้าวุ่นอย่างล้นหลาม ก่อนจะไปฟังคำแนะนำดีๆจากนักแสดงฮอร์โมน พี่ยง พี่ปิง และวิทยากรพิเศษ ตอนนี้มาฟังความคิดเห็นของนักเรียนในห้องโฮมรูมของโรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสนกันดีกว่าครับ ว่าเขามีความคิดเห็นกันอย่างไร
คิดว่าละครไทยทุกวันนี้รุนแรงเกินไปไหมครับเฟรมครับ
ก็รุนแรงค่ะ แต่ว่าก็ต้องใช้ความคิดนิดนึงในการดูละคร
ครับผมอยากให้มีการปรับปรุงอะไรไหมฮะในฐานะคนดูอยากให้คนทำละครปรับปรุงอะไรไหมครับ
ก็ไม่ต้องมีอะไรปรับปรุงค่ะ แต่ว่า
ไม่ต้องปรับปรุงให้ยาวขึ้นดีไหม ทำฮอร์โมนเนี่ยซีซั่น2เนี่ยยาวสักประมาณ48ตอนดีไหม เป็นเหมือนดูนางทาสสมัยก่อนเลยดูอีเย็น ดีเนาะ ดีใช่ใครเห็นดีเห็นงามด้วย ไม่ส่งเสียงเนาะ แอบแอบ <laughs> โอเคขอบคุณเฟรมมากครับขอบคุณเฟรมมากครับปรบมือให้เพื่อนด้วยนะครับ คำถามต่อไปครับคิดว่าละครไทยรุนแรงไปไหมครับ
รุนแรงครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีปัญหาอาชญากรรมเกี่ยวกับละครอย่างมากมายเพราะว่า ข่าวต่างๆก็ออกมาที่เกี่ยวกับละครครับว่ามีเนื้อหาที่รุนแรง มากต่อตอนนี้ก็มีอิทธิพลต่อสังคมไทยอย่างมากครับ
คุณภักดีครับคุณภักดีคิดว่า ไอ้ประเด็นตรงนี้เนี่ยครับคุณภักดีคิดว่าคุณภักดีอยากจะให้ คนที่ทำละครนั้นเขามีการแก้ไขยังไงครับ
ก็ควร ลดเนื้อหาความไม่รุนแรงลงเนื้อหาความรุนแรงลงครับเพราะว่าไม่ให้เด็กเลียนแบบเพราะเด็กเลียนแบบครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าเด็กไทยตอนนี้ก็มีพัฒนาการที่เลียนแบบละครมาก
ขอบคุณภักดีนะขอบคุณจ้า
หลังจากฟังความคิดเห็นจากนักเรียนกันไปแล้วมาฟังคำแนะนำดีๆจากนักแสดงฮอร์โมนพี่ยงพี่ปิงและวิทยากรพิเศษกันครับ
อยากจะถามอาจารย์ครับว่า ถ้าจะให้บอกน้องๆทุกคนว่าเราควรจะต้องตั้งต้นยังไงก่อนที่เราจะเปิดทีวีเปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ไปเพื่อดูละคร ตั้งต้นยังไงก่อนดี
จริงๆแล้วเนี่ย พอพูดถึงละครเนี่ย อันดับแรกมันคือความบันเทิงอ่ะถ้าดูในฐานะคนดูก็จมดิ่งมันไปเลยอินไปเลย นะละครร้องไห้ก็แบบอินมันแต่พอจบแล้วเฮ้ยถอนตัวออกมานะ
ครับ
แล้วไม่ใช่แบบดูแล้วเศร้าเดินออกไปแบบทำไมมันตายวะทำไมมันเลิกกันวะอะไรเงี้ยแบบเอ้ยไม่ใช่แล้ว
ฮะ
ทำตัวเป็นคนดูสนุกกับมัน
ครับผม
เศร้ากับมันเพราะตัวอาจารย์เองบางทีดูหนังก็ร้องแอบซึมนะ แฟนทักแอบร้องไห้อย่างเงี้ยแก่ขนาดนี้ยังดูละครร้องไห้เลยอะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้พอในดูในฐานะคนดูเป็นอย่างนี้แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเราเปิดปุ๊บเราบอกเฮ้ยเราอยากจะเรียนรู้อะไรจากมันบางครั้งบางทีมันเหมือนสวิตช์กดสวิตช์หนึ่งดูในฐานะคนดูเฮ้ยอินหุยชอบนะหลงไหลได้ปลื้ม โอ้มีแรงบันดาลใจพอดูอีกสวิตช์หนึ่งถอยตัวออกมาเฮ้ยมันมีปัญหาอาจจะถอยตัวออกมาเป็นลักษณะแบบว่าเพื่อนๆในละครเขาเป็นอย่างนี้เขาแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ เราเก็บจำไว้แก้ปัญหาเนาะมันน่าจะเป็นทางออกที่ดีอย่างเราดูตอนจบนะทุกคนไปเขาใหญ่เฮ้ยทุกคนได้นะแม้กระทั่งหนูโกหกแม่ว่าหนูไปนั่นเนี่ยนะ
<laughs>
นะสุดท้ายแล้วคือแบบ ยงเขาจบดีนะแบบว่าทำให้เราคิดต่อว่ากลับบ้านมันแม่มันจะดุเปล่าวะ ใช่ไหมมันโกหกแม่ดีกว่ามันหนีไปเขาใหญ่อะ
ครับ
แต่เราก็รู้สึกว่านั่นแหละนั่นคือชีวิตเด็กอะชีวิตเด็ก ที่เราก็เคยทำเนาะ
ครับ
นะ อยู่ติวกับเพื่อนแต่จริงๆนู่นไปเดินสยาม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือมันผ่านมาแล้วทำให้เรารู้แล้วว่าเอาละตัวละครมันมีอย่างนั้นเพราะนั้นตรงนี้เวลาเราดูเสร็จก็แบบว่า ตัวละครตัวนี้ทำผิดเรารู้แล้วว่าเพื่อนคนนี้ทำผิด
ฮะ
ถ้าเป็นเราเราจะทำไหม มันจะจบยังไงคือคิดตามแล้วมันจะสนุกสนุกสนุก
ครับ ครับ
นะครับ
นะเป็นวิธีการนะฮะก่อนที่น้องๆจะชมละครกันทุกๆเรื่องฮะรวมถึงฮอร์โมนซีซั่น2ของเราด้วย สุดท้ายครับผมให้พี่ยงครับเราจะมีวิธียังไงในการที่จะกำกับดูแลนักเรียนในช่วงที่ว่า
ครับ
ดูละครนักเรียนคนไหนอาจจะมีพฤติกรรมเกี่ยวกับการที่ว่าไปเลียนแบบละครบ้างจนเกินไป
ครับ
พ่อแม่หรือครูบาอาจารย์จะมีวิธีการรับมืออย่างไรกับพฤติกรรมของน้องๆฮะเชิญครับพี่
จริงๆผมว่ามันพูดยากมากเลยนะครับจริงๆมันไม่มีวิธีการใดวิธีการหนึ่งหรือหลักการใดหลักการหนึ่งมา
แบบว่าเบ็ดเสร็จไม่มี
สอน หรือว่ามาใช้กับใครก็ได้อะไรเงี้ยฮะคือผมรู้สึกว่าจริงๆการทำฮอร์โมนออกมาหรือละครเรื่องหนึ่งมันออกมาปุ๊บมันสื่อสารเนี่ยสำหรับผมนะอย่างเช่นจริงๆฮอร์โมนมันอาจจะเป็นประโยชน์กับผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคุณครูคุณพ่อคุณแม่มากกว่าเด็กด้วยซ้ำเพราะว่าเด็กๆอาจจะรู้อยู่แล้วล่ะว่าเพื่อนๆชีวิตสังคมเขาเป็นแบบนี้แต่ผู้ปกครองคุณครู
ไม่รู้
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเด็กทุกวันนี้มันไปไกลถึงขนาดไหนแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านเขาไม่รู้เขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเวลาลูกตัวเองออกไปนอกบ้านแล้วเป็นยังไงคือสำหรับผมผมรู้สึกว่าการดูฮอร์โมนมันเป็นการแบบ เรียนรู้ educate หมายถึงให้ความรู้กับตัวเองกับชีวิตเด็กวัยรุ่นทุกวันนี้ว่าลูกหลานเราที่ทุกวันนี้เด็กวัยรุ่นยุคนี้เขาไปกันถึงไหนแล้ว
เขาคิดกันยังไงเขาทำอะไรกัน
ใช่ครับ แต่สำหรับผมรู้เนี่ยไม่ได้รู้เพื่อให้ไปจับผิดลูกหรือไปจับผิดนักเรียนนะฮะ
ฮะ
สำหรับผมถ้ารู้เนี่ยผมรู้สึกว่ารู้เพื่อให้เข้าใจเขา
ครับ
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเข้าใจเขาเราก็จะรู้วิธีการที่จะ จัดการเขาจะรับมือกับเขาอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ผมรู้สึกว่าวิธีการรับมือของคุณครูและคุณพ่อคุณแม่แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันละครับ
รับมืออย่างไร ครับผม
ขอพูดกับเด็กๆอีกนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับพี่ยงครับเชิญครับ
เด็กๆ คือพี่ว่าน้องๆอยู่ในยุคที่โชคดีกว่ายุคพี่ ยุคพี่เนี่ยไม่มีละครแบบฮอร์โมนมาให้เราดูกันนะ คือพี่รู้สึกว่ายุคนี้เป็นยุคที่ผู้ใหญ่เปิดกว้างมากแล้วกับการที่ยอมให้เรา เสพสื่ออะไรที่มันนำเสนอความจริงไปไกลได้ขนาดนี้ดังนั้นสิ่งที่พี่จะฝากน้องๆก็คือว่าเราต้องแสดงความรับผิดชอบกับตัวเองให้เขาได้รู้ว่าจริงๆแล้วเรารับผิดชอบตัวเองได้ นึกออกใช่ไหมฮะเช่นถ้าวันหนึ่งน้องจะขอคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวต่างจังหวัดคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่อยากให้ไปแต่ถ้าวันหนึ่งเขายอมให้เราไปแล้วเรากลับมาแบบเราดูแลตัวเองอย่างดีเนี่ย ครั้งต่อไปมันก็จะเกิดขึ้นไม่ยากนะฮะ ดังนั้นการดูฮอร์โมนเนี่ยต้องคิดตามนะน้องเพราะว่าชีวิตมันเป็นชีวิตของน้องถ้าน้องไม่คิดตามไม่มีใครรับผิดชอบชีวิตน้องได้นอกจากตัวน้องเองครับ
ครับผมนะฮะฝากข้อคิดไว้ก่อนดูฮอร์โมนกันนะครับโอเคไหมน้องๆโอเคนะมีสติตั้งสติก่อนดูฮอร์โมนนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหดูฮอร์โมนแล้วฉันจะต้องแบบ
เครียดจด
protect ตัวเองสุดยอดเลยฉันจะต้องเข้าวัดวิปัสสนาก่อนสักแบบเข้าคอร์สสัก5วัน7วันแล้วค่อยเนอะยุบหนอพองหนอไปดูไปนะไม่ใช่ขนาดนั้นนะฮะเอาเป็นว่าเป็น trick สำหรับการดูละครทุกๆเรื่องกันแล้วกันครับ
เรียกได้ว่าฟินแบบได้สาระกันไปเต็มๆ กับน้องๆที่โรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสน สัปดาห์หน้าจะไปแวะกันที่โรงเรียนไหน เคลียร์ปัญหาวัยรุ่นหัวข้ออะไร ต้องติดตามครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณ โฟมล้างหน้าการนิเย่เพียวแอคทีฟชุดนักเรียนคาสัน Hormones คอลเลกชันเชียร์บอลเต็มๆ คู่เต็มๆ กับยำยำคัพเต็มๆ Be Nice ผลิตภัณฑ์เพื่อจุดซ่อนเร้น และรถจักรยานยนต์ Honda สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ